พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ปั่นโปร้านที่สองครับแนะนำเลยร้านนี้ JUBANG Premium Korean BBQ ครับตั้งอยู่ที่ เอ็ม อาร์ ที บางขุนนนท์จรัญสามสิบสองครับร้านก็เปิด สิบเอ็ดโมงนะครับปิด สามทุ่มครึ่งหยุดทุกวันจันทร์ครับโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการครับถ้าบอกว่ามาจากรายการเรากินเที่ยวเราเดอะเวิลด์ครับเขามอบส่วนลดให้ทันทีเลยนะนิก สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ ว้าว
ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ กันยายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ
JUBANG Premium Korean BBQ เป็นร้านอาหารที่เชฟชาวเกาหลีหรือคุณคิมจองฮี ร่วมหุ้นส่วนกับชาวไทย มีสูตรและรสชาติเป็นแบบเกาหลีดั้งเดิมจริงๆ เครื่องเคียงทุกอย่างทางร้านทำเองทั้งหมด หมักด้วยวิธีดั้งเดิม จุดเด่นมีอีกอย่างครับ เลือกเสิร์ฟเนื้อวากิวเกรดพรีเมียมระดับ เอ โฟร์ เอ ไฟว์ เท่านั้นนะครับผม ใช้เนื้อหมูคัดเกรดพรีเมียม คุณภาพดีขนาดนี้อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะครับว่าจะมีอะไรบ้าง ถ้าอย่างนั้นไปชมกันเลยครับ แอล เอ กาบิ เนื้อส่วนซี่โครงที่นุ่ม หอม ทำความสุกให้พอดีบอกเลยว่านุ่มลิ้นสุดๆเลยครับ วิทถึงซิม เนื้อสันคอที่แล่มาแบบบางๆ ไขมันแทรกพอดี ให้รสชาติสัมผัสที่นุ่ม กลิ่นที่หอมเข้มข้น Beef striploin เนื้อสันนอกชิ้นหนาไขมันกำลังดี หอม นุ่ม เคี้ยวเต็มปากเต็มคำ ซับยอกซอน หมูสามชั้นที่บ่มมาแล้วให้รสชาติที่หวานนุ่ม และความฉ่ำของตัวหมู ไส้ย่าง ไส้หมูย่างอย่างดีที่หมักมาด้วยซอสสูตรของทางร้านนำไปย่างด้วยไฟแรงจนกรอบ หอมกินกับซอสที่ทางร้านคิดสูตรขึ้นมาเองอร่อย และยังมีเมนูแนะนำเพิ่มเติมอย่างคอหมู ยำเนื้อดิบ ซุปกิมจิหมู ซุปเต้าหู้อ่อนทะเล และบิมบิมบับครับ
อย่าลืมไปอุดหนุนกันครับร้านนี้ JUBANG Premium Korean BBQ ครับร้านเขาเปิด สิบเอ็ดโมงถึง สามทุ่มครึ่งหยุดทุกวันจันทร์นะครับโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการไปถึงที่ร้านบอกเฮ้ยดูกินเที่ยวเราเดอะเวิลด์มา เขาจะมอบส่วนลดให้ทันที สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ กันยายน สองห้าหกเจ็ด ครับผม
ติดตามได้ทางช่องทางนี้เลย